นี่ละวิธีลงศอก อ่าใช้ข้างที่เราถนัด อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะต้องเลียวค่ะของฉันต้องเลียวทุกอย่าง ไม่มีสร้างภาพ
มาเลยอาจารย์เดี๋ยวเลย
อ่ะ เธอกระดูกนี่สำคัญถูกไหมแค่นิ้วเราสัมผัสเรายังไม่รู้เลยกระดูกไม่กระดูกศอกยิ่งจับความรู้สึกไม่ได้ว่าทับกระดูกเขาดังนั้นเราจึงเอานิ้วเนี่ยปิดกระดูกเอาไว้ แล้วศอกวางต่อนิ้วเลยนะไม่ใช่พอปิดกระดูกก็มาอย่างนี้มันก็ไม่ได้โดนถูกไหม
อืม ครับ
ปิดแล้ววางให้ชิด เนี่ย การวางศอกต้องคว่ำศอกเสมอ เพราะเวลาเรากดมันจะปล่อยลงมาแต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บอ่ะกดมาปุ๊บมันย่อเข้าหาเราถูกไหมเราจะไม่ทำ วางอย่างนี้โยกตัวขึ้นมา อ่ะโยกขึ้นมาเวลาโยกขึ้นมาเนี่ยศอกเราสี่ห้าองศาโยกขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังอยู่สี่ห้านะไม่โยกขึ้นมาแล้วก็ตามอย่างเงี้ยไม่ได้นะโยกโยกขึ้นมา
อืม
เราจะใช้น้ำหนักจากการจากตัวนะ พออย่างนี้ปุ๊บ ค้างไว้นิดหนึ่งแล้วเราก็พลิก อ่ะ แค่นี้ แล้วมือนี้ก็กั้นมา
อืม
นิ้วนิ้วต้องปิดกระดูกไว้เสมอเพื่อจะได้ไม่โดนกระดูกโยกตัวมา
อืม
พลิก กั้น โยกตัวเข้ามา เวลาสิ่งสำคัญคืออะไร
ให้นิ้วช่วย
สิ่งสำคัญคือโยกตัวขึ้นมาปุ๊บ ค้างไว้นิดนึงให้เขารู้สึกดีก่อนแล้วค่อยพลิก ไม่ใช่พอโยกตัวขึ้นมาปุ๊บเราก็พลิกเลยอ่ะเขาจะไม่ได้อะไรจากตรงนี้
อืม
ใช่ไหม ขึ้นมาตรงนี้ได้อีก ต้องอย่าโดนกระดูกนะ โยกตัวขึ้นมา อืม อืมทีนี้พอเราคึงขึ้นมาตรงนี้เสร็จเราก็มาใช้ศอกกับสะบักวิธีใช้ศอกกับสะบักที่ดีที่สุดคือนั่งหันหน้าแบบนี้ และตั้งศอกศอกขนานไปกับสะบักเลย คว่ำ ให้มันดูก่อนนะว่าเป็นสะบักไหม เนี่ยเวลามือเธอดูลงไปเธอต้องรู้ว่ามันเข้าร่องสะบักอ่ะโยกตัวขึ้นมา เข้าไหม
เข้าเข้าไปเลย
เออ อันนี้เราไม่ต้องพลิกหรอกแล้วก็ค่อยๆถอดแล้วก็มาต่อ
อืม
แล้วก็มาตรงจุดที่อาจารย์บอกมันโอเคเลยนะกด อันนี้เราอาจจะกดแล้วดันเข้ามานิดนึงกดกดลงไป ดันเข้าหาตัวนิดนึงกด โยกตัวขึ้นมาอีก
อืม
อืม แล้วค้างไว้
อืม
ถ้าเราตรงนี้ชำนาญแล้วนะเราสามารถที่จะงัดเขาขึ้นมาอย่างนี้ได้ก่อนที่จะปล่อย นึกออกไหมอ่ะ
อืมอืม
ลองกดนะเดี๋ยวจะสอนกดโยกตัวค้างไว้ ค้างไว้เสร็จก่อนเราจะยกขึ้นแล้วงัดขึ้นมานิดนึง เห็นไหม
อืม
อืม
ที่เขาบอกว่างัดเส้นงัดเส้นน่ะ
งัดแล้วค่อยปล่อย
อืมอืม
แต่เราจะไม่ทำแรงเราจะค่อยกดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
เวลางัดจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่กด
อืมอืมใช่ใช่
เขาเจ็บตาย